สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาไปบินชม Glacier นะฮะหรือภาษาไทยเรียกว่าธารน้ำแข็งนะฮะ สมัยก่อนเด็กๆตอนเราเรียนภูมิศาสตร์หรือภูมิประเทศเนี่ยนะครับ เขาพูดกันว่าธารน้ำแข็งเนี่ยเราจินตนาการไม่ออกนะฮะว่ามันเป็นยังไงมาถึงจะเสียดสีภูเขาเนี่ยให้มันไปกลายเป็นร่องได้นะฮะมองจากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นเป็นร่องๆลงมานะฮะตามแถบ ที่สูงๆ อย่างเช่นสแกนดิเนเวียนนะครับแล้วก็แถบขั้วโลกอะไรเงี้ยนะฮะแถบอลาสก้าอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลย ใช้โปรแกรม Microsoft Flight Simulator มาบินชมธารน้ำแข็งนะฮะโดยจะเริ่มจากทะเลเลยนะฮะวันนี้เราจะมากันที่ Destruction Bay นะฮะตรงอลาสก้า ก็เป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะเป็นดินแดนเป็นรัฐหนึ่งที่แยกออกมานะอยู่ทางเหนือนะติดกับแคนาดานะครับเวลาเราบินไปนะฮะเวลาถ้าเกิดเราบินขึ้นเหนือนี่เราก็จะเจอรัฐอลาสก้า ซึ่งเป็นที่เที่ยวที่เรียกว่า ค่าใช้จ่ายสูงมากๆหรือแพงมากนะคนก็จะไปนั่งล่องเรือสำราญกันนะแล้วก็ชมธารน้ำแข็งนะฮะวันนี้เราก็จะใช้เครื่องบินเนี่ยมาบินในระดับต่ำชมกัน นะอลาสก้านี่ตั้งอยู่ทางเหนือสุดแล้วก็ตะวันตกสุดของอเมริกานะฮะไม่ได้ติดต่อกับ รัฐอื่นๆทางบกนะเพราะว่ามีประเทศแคนาดาเนี่ยคั่นอยู่ในอดีตเนี่ยนะฮะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวพื้นเมืองนะก่อนที่ชาวรัสเซียเนี่ยจะเดินเข้ามาทางเรือแล้วก็จากนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็เลยซื้อรัฐอลาสก้าไปทั้งรัฐเลยด้วยราคา 7.2 ล้านเหรียญนะฮะก็ถือว่าถูกมากๆเลย7ล้านเหรียญก็ซื้อรัฐได้ทั้งรัฐนะครับต่อมาผู้คนพบว่าอลาสก้าเนี่ยไม่ใช่พื้นที่รกร้างแล้วก็หนาวเย็นอย่างที่คนเข้าใจกันก็เลยมีธรรมชาติที่สวยงามก็เลยทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้เมื่อกี้เราก็บินจากทะเลเข้ามาตรงที่เป็นน้ำแข็งแล้วนะฮะผมก็จะบินไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะสองฝั่งซ้ายขวาก็เป็นภูเขานะฮะแล้วก็ไอ้ที่เห็นข้างล่างเนี่ยตรงนี้แหละคือ glacier นะหรือธารน้ำแข็งนะที่ มันไหลลงมาเรื่อยๆค่อยๆไหลค่อยๆไหลค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งขนาดยักษ์นะฮะ ก็เป็นก้อนใหญ่มากๆเลย ก็ธารน้ำแข็งเนี่ยเกิดจากการที่หิมะตกลงมาแล้วก็ทับถมสะสมกันมานานนะฮะจนหนา 40 เมตร 50 เมตร 60 เมตรโอ้หนามากๆเลยนะหนาเท่ากับตึก 10 ชั้น นะฮะแล้วก็เคลื่อนตัวลงมาอย่างช้าๆซึ่งมักจะเกิดบริเวณที่ลาดชันหรือตามไหล่เขานะแล้วเคลื่อนที่ลงมาตามไหล่เขาอย่างช้าๆเนี่ยทำให้มัน กัดกร่อนนะฮะ เพราะว่าหินมันหนักนะฮะหินหนักเท่าตึกนะฮะกัดกร่อนภูเขาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆล้านปีนะฮะ ก็ทำให้กลายเป็นร่องลึกแล้วก็กว้างเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยมันขนาดใหญ่แล้วก็หนักนะฮะแล้วมันก็ เกิดอย่างเงี้ยเรื่อยๆปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่าธารน้ำแข็งจะค่อยๆครูดนะครับที่รองรับจนหุบเขาเนี่ยกลายเป็นแอ่งรูปตัวยูนะฮะเมื่อธารน้ำแข็งไหลลงไปล่างๆนี่นะครับตอนนี้เราก็บินมากลางๆนะฮะพอไหลลงไปข้างล่างก็เหมือนกับที่ผมออกสตาร์ทเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็นน้ำเพราะว่ามันละลายมันข้างล่างมันร้อนนะฮะข้างล่างมันร้อนน้ำแข็งมันละลายนะฮะก็กลายเป็นทะเลนะฮะก็ไหลออกสู่ทะเลเขาเรียกว่าภูเขาน้ำแข็งบางทีก็ยังเห็นเป็นก้อนๆอยู่ที่เราเห็นพวกหมีขั้วโลกเนี่ยมาเกาะ ที่น้ำแข็งเป็นก้อนๆเนี่ยก็เกิดจากธารน้ำแข็งเนี่ยแหละนะฮะ สีของธารน้ำแข็งเนี่ยมักจะมีสีเขียวแกมม่วงหรือสีแกมน้ำเงินนะรูปร่างของธารน้ำแข็งบนบกเนี่ย มักจะยกตัวขึ้นสูงแล้วก็มีความแตกต่างจากน้ำแข็งในทะเลนะ ก็แตกต่างกันนะเพราะว่ามันทับถมกันนานแต่น้ำแข็งในทะเลเนี่ยมันขนาดบางนะฮะขนาดบางมากนะแล้วก็ น้ำแข็งในทะเลสาบเนี่ยรูปทรงของมันเนี่ยก็จะอยู่บนพื้นผิวของแผ่นน้ำนะอันนี้รูปทรงของธารน้ำแข็งที่เกิดจากภูเขานะฮะผมก็จะบินขึ้นไปจนถึงสูงสุดเลยนะว่ามันไปเกิดที่ไหนนะบินไปจนถึงยอดเขาเลยเนี่ยเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นธารเนี่ยเราไหลลงมาเรื่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆค่อยๆไหลค่อยๆเคลื่อนนะฮะเพราะมันหนักมากนะทับถมกันโอ้โหหลายสิบเมตรนะครับ บนโลกนี้เนี่ยนะฮะ 99% ของเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยก็อยู่ในเขาเรียกว่าพืดน้ำแข็งขนาดใหญ่บริเวณขั้วโลกนะฮะ แต่ธารน้ำแข็งอย่างนี้เนี่ยนะฮะก็พบได้ในแถบเทือกเขาสูงนะเกือบทุกทวีปนะทวีปอเมริกาเหนือแถบแคนาดาอะไรก็เจอนะทวีปยุโรปนะตรงแถบสแกนดิเนเวียก็เจอนะแถบขั้วโลกก็เจอนะเทือกเขาหิมาลัยก็เจอนะเทือกเขาแอนดีสในอเมริกาใต้ก็เจอนะฮะแล้วก็ในแอฟริกาตะวันออกเนี่ยก็มีภูเขาสูงอยู่ไม่กี่ลูกเนี่ยก็มีเจอนิดๆหน่อยๆแถบเม็กซิโกนิวกินีแล้วก็ซาร์คูในอิหร่านนะฮะก็มีกระจายกันอยู่ตามที่สูงๆนะเวลาเราบินดูใน Flight Simulator เนี่ยผมก็จะใช้ดูเอาว่าตรงไหนเป็นยอดเขาสูงๆแล้วก็ตรงไหนที่มันเป็น สีขาวๆปกคลุมแล้วก็เป็นธารน้ำแข็งมันก็เป็นร่องลงมาเนี่ยผมก็จะลองไปทดสอบการบินนะก็เจออยู่หลายแห่งเหมือนกันนะฮะก็จะทำเป็นซีรีส์เกี่ยวกับ ธารน้ำแข็งหรือ glacier เนี่ยโดยเฉพาะเลยก็จะบินให้ดูตามที่ต่างๆนะว่า glacier ในที่ต่างๆเนี่ยลักษณะภูมิประเทศอะไรเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก็โดยจะบินจากข้างล่างขึ้นบนหรือบนลงล่างเนี่ยไปกลับสัก2รอบนะบินขึ้นขึ้นลงลงนะให้ดูความสวยงามของธารน้ำแข็งซึ่งในชีวิตจริงคงไม่มีโอกาสมาบินอย่างนี้ฮะเพราะว่าข้อแรกก็คือ เครื่องบินเนี่ยไม่สามารถจะบินต่ำอย่างนี้ได้นะของจริงมันต้องบินสูงนะฮะ บินต่ำอย่างนี้ไม่ได้ฮะ อันนี้เราก็มาบินต่ำดูนะเพราะเราอยากรู้ว่าธารน้ำแข็งจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงเคยเห็นแต่ในสารคดีนะครับนี่เราก็มาบินของจริงให้ชมกันเลยนะครับ ก็อันที่บินอยู่นี่เป็น阿拉สก้านะฮะ阿拉สก้าซึ่งปกติเวลาเราซื้อทัวร์ไป阿拉สก้าเนี่ยก็จะไป นั่งเรือสำราญกันประมาณ10วันแล้วก็ค่าใช้จ่าย แพงมาก 500,000 บาท10วัน 500,000 นะแพงมากๆนะครับแล้วเขาก็จะพาล่องเรือสำราญเนี่ยพาชมธารน้ำแข็งเนี่ยถ้าเกิดดวงดีนะฮะก็จะเห็นธารน้ำแข็งเนี่ยมันไหลเลื่อนลงมาถึงตรงทะเลพอดีลงน้ำพอดีแล้วมันก็หล่นทั้งก้อนเนี่ยใหญ่ๆนะฮะหล่นตุบลงมาในน้ำนะฮะก็เหมือนอย่างที่เราเห็นในสารคดีนะฮะอันนั้นคือถ้าเกิดเราดวงดีนะครับอันนี้ก็คือ การท่องเที่ยวทั่วไปใน阿拉สก้านะครับ ก็ใน阿拉斯ก้าเนี่ยนอกจากจะมีธารน้ำแข็งให้เราดูแล้วเนี่ยนะก็ยังเป็นสถานที่สวยงามแล้วก็บริสุทธิ์ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากๆเราไปบินชมเนี่ยเราจะเห็นสวยงามมากๆเลยแล้วก็มีความน่าสนใจของวัฒนธรรมที่ผสมผสาน กันจากชนชาติต่างๆที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ด้วยนะฮะ การเดินทางจากเมืองไทยนะครับง่ายที่สุดก็บินไปเริ่มต้นที่เมืองซีแอตเทิลนะในอเมริกานะก็มันติดแคนาดานะตรงเมืองซีแอตเทิลที่เขามาทำหนังเรื่อง Grey's Anatomy นะฮะก็อันนั้นก็ไปถ่ายที่ซีแอตเทิลกันประจำนะถ่ายมาโอ้สนุกมาก10กว่าซีรีส์นะฮะก็ดูกันจนตั้งแต่นางเอกสาวๆยันโตเลยนะฮะจนอายุมากเลยนะครับ ก็อันนั้นคือเมืองซีแอตเทิลนะครับ ส่วนการเดินทางท่องเที่ยวภายในรัฐเนี่ยก็นิยมขับรถนะก็ต้องไปเช่ารถกันนะเพราะว่า阿拉สก้าเนี่ยขนาดใหญ่ประชากรน้อยนะพวกรถใต้ดินรถใต้ดินรถไฟฟ้าเหมือนเมืองไทยเนี่ยไม่มีนะฮะไม่มีต้องใช้ขับรถเอานะฮะจะว่าไปก็ไม่ใช่แค่阿拉สก้าส่วนมากทั่วไปในอเมริกาเนี่ยมันใหญ่มากนะเขาก็ทุกคนก็จะต้องขับรถเป็น ถ้าเกิดเรา ขับไม่เป็นก็ไปเที่ยวยากรถเมล์อะไรพวกนี้หายากนิดหน่อยนะฮะรถใต้ดินไม่มีนะฮะรถไฟฟ้าไม่มีนะครับ ก็ค่อยๆชมขับรถชมเมืองชมที่ท่องเที่ยวชมธรรมชาติไปเรื่อยๆอันนี้เราก็บินมาจนเกือบจะถึงจุดสูงสุดของภูเขานี้แล้วนะฮะนี่ Destruction Bay นะฮะก็คือ ใน阿拉สก้านะครับก็เป็นธารน้ำแข็งแห่งหนึ่งซึ่งใน阿拉สก้าเนี่ยธารน้ำแข็งเยอะมากๆเลยเราไปบินสำรวจกันเนี่ยธารน้ำแข็งเยอะมากๆเลยเราก็จะบินให้ชมว่าตั้งแต่จากล่างสุดมาถึงบนสุดเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนี่ผมอยู่บนสุดแล้วนะฮะ ก็มาลองบินหลายทีนะกว่าจะทำเป็นคลิปนี้ออกมาได้เนี่ยบินหลายทีนะครับเพราะว่าบางทีบินต่ำไปแล้วก็มันไต่ระดับสูงมากบางทีผมหลบไม่พ้นภูเขานะฮะก็ชนมันกลางภูเขาเครื่องตกต้องไปเริ่มกันใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็รู้หลักแล้วว่าเวลาบินธารน้ำแข็งเนี่ยต้องบินให้มัน เรียกว่าสูงนิดหน่อยนะฮะอย่าต่ำมากครับบินต่ำมากบางทีมันเครื่องมัน พอเครื่องเนี่ยไต่ระดับเนี่ยความเร็วมันจะตกนะพอความเร็วตกเนี่ยมันไต่ระดับไม่ได้นะฮะมันก็ ความเร็วตกปั๊บบินไม่ขึ้นนะฮะมันก็ตกอยู่ตรงธารน้ำแข็งนั่นนะฮะนะครับ ก็ ตอนนี้บินมาสูงสุดแล้วใช่ไหมฮะประเดี๋ยวก็จะบินลงพอบินลงไปสักพักหนึ่งก็มีที่ไหนดูแล้วมันเรียบๆนิดหน่อยผมก็ลองจอดนะเพราะว่าไปจอดในสนามบินเนี่ยทำคลิปให้ดูหลายสิบคลิปแล้วนะครับก็วันนี้ก็จะจอดบนธารน้ำแข็งหรือ glacier นั่นเอง นะฮะตรงไหนเรียบๆหน่อยก็ จอดเลยนะฮะ landing เลย นะแต่ว่าก็ต้องทำใจหน่อยนะฮะว่าการ land บนธารน้ำแข็งนี่มันไม่ใช่การ land บนสนามบินนะฮะ บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีการกระเด้งเล็กน้อยนะบางครั้งผม land ปั๊บหัวทิ่มเลยนะฮะเจอก้อนหินนะเจอก้อนน้ำแข็งเนี่ยสะดุดหัวทิ่มเลยนะตีลังกาก็เริ่มต้นใหม่ไม่เป็นไร นะฮะอันนี้ก็คลิปนี้ land ได้ดีสุดแล้วนะก็เลยเอามาพากนะฮะอันนี้ผมก็จะเอาเครื่องบินเนี่ยหัวปักลงไปหน่อยหนึ่งจะได้บินลงต่ำๆแล้วก็ ตรงไหนพื้นที่เหมาะเจาะนี่ผมนำเครื่องลงเลยนะครับนี่ผมก็เปิดแฟลปมาเต็มที่แล้วนะฮะ 35% นะฮะแล้วก็ กางล้อไว้เรียบร้อยแล้วเผื่อตรงไหนเนี่ยที่เหมาะๆปั๊บเราลงเลยนะฮะไม่ต้องมากางล้ออะไรกันอีกรอบหนึ่งอันนี้เราบินไม่สูงนะฮะลองสังเกตจากเงาบนพื้นนะไม่สูงมากนะพอเราบินใกล้พื้นมากเงามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะอันนี้เราใช้สายการบินเนี่ยอันนี้นะฮะสีน้ำเงินน้ำเงินเพื่อที่ว่ามันจะได้ตัดกับ ธารน้ำแข็งนะฮะ บางทีถ้าเกิดเราไปบินบนธารน้ำแข็งสีขาวเนี่ยไปใช้เครื่องบินลำสีขาวอีกมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะผมก็เลยเลือกเครื่องนี้มานะเป็นสีน้ำเงินวันนี้ อันนี้เราก็อยู่บนจุดยอดของธารน้ำแข็งนะฮะก็พยายามบินลงนะฮะเหมือนกับเล่นสกีอะแต่อันนี้มันเล่นสกีไม่ได้นะฮะเล่นสกีไม่ได้ เวลาจะเล่นสกีได้นี่มันต้องเป็นหิมะนะไม่ใช่น้ำแข็งนะความแตกต่างของหิมะกับน้ำแข็งเนี่ยมันแตกต่างกันหน่อยนึงนะฮะเพราะน้ำแข็งเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นก้อนๆแข็งๆใสๆนะแต่หิมะเนี่ยมันจะเป็นปุยนุ่มๆขาวๆนะฮะ ถ้าเกิดใครชอบเล่นสกีก็แนะนำให้ไปที่รัฐโคโลราโดนะฮะก็มีเมืองให้เล่นเนี่ยหลายเมืองเลยไม่ว่าจะเป็น Breckenridge นะฮะ Frisco นะหรือว่าภูเขาคอปเปอร์นะฮะเวล หรือว่าเป็นเมืองต่างๆแถวนั้นเนี่ยโอ้โห ลองไปบินดูฮะมีแต่ที่เล่นสกีเนี่ยเต็มไปหมดเลยผมเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับก็ที่เล่นสกีเนี่ยเยอะมากๆนะฮะ อันนี้เราก็จะบินลงต่ำแล้วนะฮะก็พอบินลงต่ำหน่อยนึงเนี่ยก็จะเห็นน้ำแข็งมันก็เริ่มแตกลายงาเพราะว่า มันมีความร้อนนะไม่ถึงจุดเยือกแข็งนะพอมันไม่ถึงจุดเยือกแข็งเนี่ยมันก็จะไม่แข็งนะฮะก็จะมีน้ำแข็งบางส่วนเนี่ยมันเริ่มละลาย พอมันเริ่มละลายปั๊บมันก็ลื่นใช่ไหมฮะพอมันลื่นมันก็จะเริ่มไหลค่อยๆไหลลองคิดดูว่า น้ำแข็งก้อนเท่าตึกนะ น้ำแข็งก้อนเท่าตึกใหญ่กว่าตึกนะฮะ น้ำแข็งก้อนเท่าตึกหลายสิบชั้นนะฮะแล้วก็สะสมกันเป็นล้านๆปีนะค่อยๆไหลลงมา มันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ ขูดเทือกเขาเนี่ยให้กลายเป็นร่องนะฮะก็เห็นเป็นสภาพภูมิอากาศ ภูมิประเทศที่เห็นในปัจจุบันพอลงมาเรื่อยๆเนี่ยฮะเห็นไหมฮะน้ำแข็งมันก็จะแตกลายงามากขึ้นเรื่อยๆก็คือแตกเป็นร่องอ่ะ นะก็แตกเป็นชิ้นๆส่วนๆเนี่ยพอล่างสุดเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงหน้าเครื่องบินนะฮะ มันก็ พอล่างมากๆเนี่ยมันก็กลายเป็นน้ำเลยนะฮะออกสู่ทะเล นะออกสู่ทะเลหรือบางทีออกสู่ทะเลสาบนะฮะ ก็พอลงมาต่ำๆเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำนะไม่เห็นธารน้ำแข็งก็เรือสำราญเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่แถบๆนี้นะฮะลอยไปลอยมานะดูปลาวาฬนะฮะ ดูปลาวาฬแล้วก็บางทีโชคดีเนี่ยมันก็จะมีธารน้ำแข็งทั้งก้อนเลยหล่นตุบลงมาทั้งก้อนเลยนะเหมือนที่เราดูในสารคดี นะฮะก็แล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ดวงบางทีก็เจอน้ำแข็งหล่นลงมาก็เกิดความตื่นเต้นกัน นะอันนี้ก็เราก็ไปดูเนี่ยว่าพอน้ำแข็งเนี่ยมันลงมาต่ำเนี่ยมันกลายสภาพกลายเป็นน้ำนะครับสองข้างทางก็จะมีต้นสนพอขึ้นได้นะถ้าเกิดมันหนาวหนาวร้อนร้อนเนี่ย ไม่ได้แข็งตลอดทั้งปีเนี่ยนะต้นไม้มันก็พอขึ้นได้นะแต่ถ้าเกิดหนาวเหน็บตลอดทั้งปีเนี่ย ต้นไม้มันขึ้นไม่ไหวนะฮะมันก็กลายเป็นหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีแต่พอข้างล่างๆเนี่ยอลาสก้าข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่ามีหน้าร้อนหน้าหนาวนะแต่ว่ามันตลอดทั้งปีมันก็เย็นนะ ลองพิมพ์คำว่า阿拉สก้าใน Google ดูนะก็จะรู้ว่าเขาไปเที่ยวอะไรกันบ้าง นะไปเที่ยวอะไรกันบ้าง ใบไม้ก็จะมีเรียกว่าถ้าเกิดเป็นฤดูของมันเนี่ย มีใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยหลายสีนะบางทีก็ไป เที่ยวกันในอ่าวนะไปอุทยานแห่งชาตินะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม มีสัตว์ทะเลอาศัยอยู่นะฮะแล้วก็มีชุมชนเก่าแก่นะ ชุมชนเก่าแก่มาตั้งรกรากเนี่ย ก็เราก็ไปชมศิลปะวัฒนธรรมที่阿拉สก้า อลาสก้าเนี่ยเวลาเราบินไปลงสนามบินใหญ่ของเขาเนี่ยฮะแถวๆนั้นเนี่ยสนามบินเนี่ยเพียบเลยนะฮะเคยไปทำคลิปคลิปหนึ่งโอ้โหสนามบินเยอะจนไม่รู้จะเลือกอันไหนนะฮะก็ถ้าเกิดนำเครื่องเล็กไปลงเนี่ยนะฮะก็ได้ทุกสนามบินแต่ถ้าเกิดเครื่องใหญ่ๆไปลงก็ต้องเลือกสนามบินที่มันมี รันเวย์เนี่ยเรียกว่ายาวๆหน่อยนึงไม่งั้นเครื่องลงไม่สำเร็จนะครับ อุทยานแห่งชาตินะแถบ阿拉สก้าเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเยอะมากๆเลยบางแห่งก็มีทุ่งน้ำแข็งใหญ่มาก นะครับแล้วก็มีภูมิประเทศแบบฟยอร์ดนะเกิดจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็งเหล่านี้ เขาเรียกว่าฟยอร์ดนะฮะ สภาพ ภูมิประเทศเนี้ยก็เป็นน้ำแข็งกับน้ำทะเลนะฮะก็การมาเยี่ยมชมส่วนมากก็มาทางเรืออย่างที่ผมบอกไปเนี่ยคนมาเที่ยว阿拉สก้าก็มาล่องเรือสำราญกันนะฮะ ก็ค่อยๆชมธรรมชาตินะดูดดื่ม <laughs> ดื่มด่ำนะกับธรรมชาตินะค่อยๆล่องเรือสำราญกันไปนะ ค่อยๆไปช้าๆนะฮะดวงดีก็จะเจอน้ำแข็งเนี่ยก้อนขนาดยักษ์เท่าตึกหล่นตุบลงมานะฮะใครถ้าเกิดยังไม่ได้ไปจริงก็ไปเปิดสารคดีดูก่อนได้นะ ใน Netflix นะฮะหรือใน YouTube เนี่ยสารคดีเกี่ยวกับธารน้ำแข็งก็เยอะนะฮะเยอะ ผมก็ชื่นชอบนะอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำแข็งเนี่ยเราชอบเพราะมันเย็นดี นะครับ เวลามาเที่ยวธารน้ำแข็งพวกนี้ก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็ คนไทยชอบฮะมันจะรู้สึกได้ถึงไอเย็นจากก้อนน้ำแข็ง นะฮะได้ความเย็นนะแบบว่าไปแล้วก็ไม่ร้อนนะเย็นสบายนะครับ นอกจากวิวที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะที่เป็นธารน้ำแข็งเนี่ยของใน阿拉สก้าเนี่ยซึ่งมีอยู่หลายแห่งนะครับ ก็คือใบไม้เปลี่ยนสีนะฮะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ใบไม้เนี่ยปกติจะเป็นสีเขียวใช่ไหมพอฤดูใบไม้ร่วงมันจะบางอันมันจะกลายเป็นสีเหลือง บางอันมันก็จะกลายเป็นสีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลมันก็จะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะฮะแล้วก็เลือกมุมถ่ายรูปให้มันสวยนะฮะก็ตัดกับท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มนะเพราะว่ามันอยู่ในละติจูดสูงนะฮะมันก็โอ้โหถ่ายรูปออกมานี่เรียกว่าเทพสุดๆนะครับเทพสุดๆนะฮะโอเคนี่ผมก็บินจากธารน้ำแข็งหนึ่งนะฮะลงมา ลงทะเลนะแล้วก็ออกมาอีกธารน้ำแข็งหนึ่งแล้วนะฮะ ประเดี๋ยวเราก็ บินมาสัก15นาทีแล้วนะเดี๋ยวผมว่าผมจะเอาเครื่องลงแล้วมันก็จะวิวก็ประมาณนี้นะฮะ ก็อันนี้ก็คือ Glacier หรือธารน้ำแข็งใน阿拉สก้านะตรงนี้ก็พอเรียบนะฮะพอเรียบเอาลงแล้วนะครับ ก็พอได้นะฮะพอได้ไม่เร็วมากนะฮะไม่เร็วมาก มาดูอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะครับ ดูอีกมุมหนึ่งว่าจะลงได้ดีหรือเปล่า นี่นะฮะก็ต้องค่อยๆลงให้มันความเร็วมันไม่เร็วมากนะฮะแล้วก็เลือกตรงที่มัน เรียบที่สุดนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าซีรีส์ธารน้ำแข็งนะผมก็จะทำธารน้ำแข็งเนี่ยไปบินธารน้ำแข็งหลายๆที่มาให้ชมกันนะฮะแล้วก็จะรวมไว้ใน playlist เดียวกันเลยเป็นซีรีส์ธารน้ำแข็งหรือ Glacier นั่นเองนะครับ โอเคก็ใครอยากให้ไปบินที่ไหนก็เขียนคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะก็นำเครื่องลงจอดได้เรียกว่าถึงพื้นน้ำแข็งแล้วนะฮะไม่ได้เรียบมากแต่ว่าก็ไม่ได้เร็วมากนะไม่เร็วมาก นะก็มันเป็นเกมนะฮะมันเป็นเกมก็อย่าไปคิดมากนะฮะไม่ได้เป็นของจริง นะไม่ได้เป็นของจริงนะก็มาดูเพลินๆนะครับสวัสดีครับ